การแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพไอ้ค้างคาวมหากาญจน์ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเปิดรังเหย้าเอาชนะค้างคาวไฟสุโขทัย FC ไปอย่างสนุกสำหรับการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพที่สนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นการพบกันระหว่างเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดกับสุโขทัย FC โดยในเลกแรกทั้งสองทีมเสมอกัน 2-2 เริ่มเกมเป็นทางเจ้าบ้านที่เปิดหน้าบุกใส่ทีมเยือนโดยมีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำไปหลายครั้งโดยทางทีมเยือนเองก็เปิดเกมรุกแลกกับทางเจ้าบ้านเพื่อต้องการประตูขึ้นนำก่อนซึ่งในนาทีที่ 31 จากจังหวะที่โจนาธาน เฮสได้ถูกสกัดล้มลงในเขตโทษแต่ผู้ตัดสินมองว่าโจนาธาน เฮสมีเจตนาพุ่งล้ม จึงได้ควักใบเหลืองที่ 2 พร้อมกับใบแดงไล่โจนาธาน เฮสออกจากสนามหลังจากที่เมืองกาญจน์เหลือตัวผู้เล่นแค่ 10 คนเป็นทางสุโขทัยได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นเปิดเกมบุกใส่ทางเมืองกาญจน์อย่างต่อเนื่องโดยทางเจ้าบ้านก็พยายามตัดเกมรุกของทางสุโขทัยแล้วเปลี่ยนเป็นเกมโต้กลับแต่ครบ 45 นาทีแรกทั้งสองทีมยังทำประตูกันไม่ได้เสมอกันอยู่ 0-0 เริ่มเกมในครึ่งหลังเป็นทางสุโขทัยที่ต้องการเก็บชัยชนะในนัดนี้กลับออกไปก็เดินหน้าบุกใส่ทางเจ้าบ้านทันทีและนาทีที่ 55 เป็นทางสุโขทัยที่มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากการทำประตูของชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลจากที่ได้ประตูไปแล้วเป็นทางสุโขทัยที่ยังทำเกมได้ดีกว่าทางเจ้าบ้านและมีโอกาสที่จะได้ประตูนำห่างออกไปอีกโดยทางเจ้าบ้านเมืองกาญจน์ก็มีตัวผู้เล่นน้อยกว่าก็อาศัยหาจังหวะสวนกลับเพื่อหาโอกาสทำประตูตีเสมอแต่ในนาทีที่ 69 เป็นทางณัฐพงษ์คุ้มเนตรที่มีจังหวะเปิดบอลจากริมเส้นด้านขวาไปที่กรอบเขตโทษแล้วเป็นทางสุพจน์จดจำที่ได้เทตัวกระโดดโหม่งบอลเข้าประตูทำให้เมืองกาญจน์ตีเสมอเป็น 1-1 จากนั้นเป็นทางเจ้าบ้านที่ได้เสียงเชียร์ปลุกเร้าจากแฟนบอลเดินหน้าเปิดเกมบุกสู้กับทางสุโขทัยเพื่อต้องการประตูขึ้นนำและนาทีที่ 87 เป็นทางเมืองกาญจน์ที่มาได้ประตูขึ้นนำ 2-1 จากการทำประตูของสุพจน์จดจำจากนั้นเป็นทางสุโขทัยที่โดนขึ้นนำไปแล้วก็เดินบุกเพื่อต้องการประตูตีเสมอก่อนที่จะหมดเวลาแต่เหมือนเดินไปเข้าทางเมืองกาญจน์ที่เน้นเกมรับแล้วสวนกลับและในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเป็นทางเมืองกาญจน์ที่ได้มาประตูย้ำชัยชนะเป็น 3-1 จากการทำประตูของเลอันโดอัสสัมเซาซึ่งในเวลาที่เหลือเป็นทางสุโขทัยพยายามที่จะทวงประตูคืนแต่ไม่ทันหมดเวลา 90 นาทีเป็นทางเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย FC ไปได้ 3-1 ทำให้เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดมี 37 คะแนนอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนโดยในวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการเยือนของชัยนาทฮอร์นบิลเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป
แล้วก็ สามประตูครับขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ